กำลังจะไปทำงานอีกแล้วทุกคน หลายๆคนก็คงได้ยินข่าวนักร้องที่เขา มีปัญหากันใช่ไหมช่วงเนี้ย คนที่น่าสงสารที่สุดคือผู้หญิงนะเนาะ ทุกคนว่าไหม ผู้หญิงที่แบบว่าไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แล้วก็ต้องมาเจอเหตุการณ์วุ่นวายแบบเนี้ยมันใช่เรื่องหรือเปล่า ส่วนตัวก็เคยเจอนะ คือจะบอกว่าความรู้สึกผู้หญิงอ่ะ อันอันนี้คือแฟนเขาให้อภัยใช่ไหม แล้วก็เหมือนสุดท้ายก็กลับมาดีกันอะไรเงี้ย แต่ว่าเราจะบอกว่าผู้หญิงอ่ะ เราคนหนึ่งที่ที่จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าเหมือนเวลาที่เราไว้ใจใครแล้วอยู่ก็เอ้า โกหกนี่ว่าอะไรเงี้ย ก็ก็เลยไม่ไว้ใจอีกเลยนะ อย่างเคสเราอะเรา ตอนนั้นที่เอ่อมีแฟนเป็นคนไทยใช่ไหม แล้วก็ <laughs> ตลกอะมนรัก แหนมเนือง คือมีแฟนเป็นคนไทย แล้วก็ก็รักกันดีเราอะรักเขา ไม่รู้เขารักเราหรือเปล่านะ เรารักเขามาก เรามาอยู่ที่นี่แล้ว แล้วก็ ตอนกลับไปพักร้อนเราก็ไปอยู่กับเขาเนาะไปแบบว่า เหมือนใช้เวลาร่วมกันอะแล้วก็เขาโทรมาถามเรา ว่าอยากกินอะไร กินแหนมเนืองไหมเราก็บอกว่ากินแล้วเราก็สั่งไปหนึ่งสองสามสี่ใช่ปะเราก็รู้ว่าเราสั่งอะไรบ้างเพราะเราเป็นคนสั่งเอง เราเป็นคนเลือกเองว่าจะเอาอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วเขาก็สั่งให้แต่ว่า ประเด็นคือก่อนหน้านั้นเขาบอกเราว่าเขาไม่เคยมี Facebook มาก่อน ซึ่ง ถามว่าเราเอะใจไหมคือเอะใจ รู้ว่าคนอายุเท่าเราอ่ะ ใครจะไม่มี Facebook นึกออกปะอย่างน้อยก็ต้องมีเพื่อถึงจะอัปเดตหรือไม่อัปเดตอะไรก็คือต้องมี แต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่มีตั้งแต่คบกันแรกๆแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ยอมบอกชื่อจริง จนทะเลาะกันอะแล้วก็ตอนหลังก็มาถึงมารู้ชื่อจริงอะไรเงี้ย พอรู้ชื่อจริงเราก็ไป search ใน Facebook อะไรเงี้ย ก็ไม่มีจริงๆ ก็ไม่มี Facebook นางจริงอะไรเงี้ย แล้ว ก็คือเล่าสั้นๆก็คือตอนที่ไปเอาอะไปเอาของกินอะ เราก็เราก็เลยบอกว่ามาเอาของที่สั่งไว้ค่ะ ที่โทรสั่ง เขาถามว่าโทรสั่งหรือสั่งผ่าน Facebook เราก็บอกว่าโทรสั่งแล้วแฟนเราบอกว่าไม่มี Facebook ถูกปะแล้วแฟนเรานั่งอยู่ในรถรอเราอยู่เราลง เราเป็นคนเดินลงไปเอา แล้วเขาก็บอกว่าสั่งอะไรบ้างเราก็บอกไปหนึ่งสองสามสี่ใช่ปะแล้วสุดท้ายก็ดู แล้วมันมีชื่อ Facebook อยู่ตรงคนที่สั่งเว้ยรู้ปะเรื่องมันโป๊ะคือแบบ มันมีชื่อว่าสั่งจาก Facebook ชื่อนี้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 สั่งอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ เราอะ กำ สมมุติว่า สมมุติว่าอันนี้คือใบเสร็จใช่ปะ เรากำไว้อย่างนี้ แล้วก็นั่งอยู่ในรถ เราเข้ามาในรถใจเต้นตุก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 คือเราไม่ได้คิดว่าแฟนเราจะโกหกเราแบบ ความรู้สึกใจสลายมันมีจริงๆเว้ยแล้วเราอะทั้งทั้งที่เอะใจนะที่เวลานางพูดอะไรเอะใจทุกอย่าง แต่ก็ความรักมันบังตา คิดนะว่าเอ้ยทำไมถึงเป็นอย่างนี้วะเรื่องมันไม่ เรื่องมันไม่ make sense นะยังไม่มี Facebook อะไรอย่างเงี้ยมันแปลกๆแต่ว่า คือความรักเขาก็เลยแบบไม่อยากเสียเขาไปหนึ่งแล้วก็ไม่อยากทะเลาะสองก็เลย เก็บความเอะไว้ในใจ แล้วสุดท้ายก็คือ มาเห็น Facebook ถูกไหม แล้วก็เราก็เข้าไป search ดูจาก Facebook ตัวเองก็เข้าไปดูไม่ได้ โดนบล็อก ผู้ชายบล็อกเรา ผู้ชายบล็อกเราคนเดียว เราก็เลยเอาชื่อเนี้ยให้พี่ที่ทำงานไป search ดูว่า search ดูอันนี้ให้หน่อยว่ามีรูปอะไรบ้างนู่นนั่นอะไรเงี้ย สรุปคืออะไรรู้ปะ เป็นรูปแฟนเรากับแฟนเขา หน้าโปรไฟล์ แฟนเรากับแฟนเขานะ แล้วเราเป็นใคร อันนี้คือเรื่องเรื่องเนี้ยแหละ เพิ่งเกิดเมื่อไม่นานนี่แหละ กับแฟนเก่าที่เพิ่งเลิกไป เราก็รักรักรักเขาเนาะ แล้วก็มาเจออะไรแบบนี้ตอนกลับไปก็ ช็อก ช็อกจริงๆ ช็อกไปเลยอะแบบว่า ร้องไห้ ร้องไห้ไม่นานด้วย ร้องไห้แป๊บเดียว ร้องไห้คืนนั้นแหละ แล้วนะแล้วเขาก็อยู่กับเรา เราก็จริงๆอยากจะเก็บไว้ในใจ ไม่รู้จะ เนื้อปะ อยากจะเก็บไว้เออเดี๋ยวค่อยพูดอะไรเงี้ยดูไปก่อน สรุปคือเก็บไม่ไหว ก็คืนนั้นแหละ ก็เลย ก็เลยบอกนางว่ามีอะไรอยากจะบอกหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วนางก็บอกว่าไม่มี นี่ก็ถามว่าไม่มี Facebook จริงๆใช่ไหม นางก็บอกว่าไม่มี แบบเสียงแข็งเลยไม่มีไม่มี ทั้งที่เราเห็นแล้วนะ รู้แล้วอยู่ในใจอะไรเงี้ย เราก็ยื่นให้นางดู ยื่นรูปให้นางดูรูปที่พี่ทำงานส่งมานางก็แบบอึ้งไปเลย แล้วเงียบไปนานมาก เงียบไปประมาณ สามถึงห้า นาที คือเงียบแบบ แบบเงียบอะเงียบจริงๆอะ เออ แล้วสุดท้ายนางก็เหมือนแบบนั่นแหละก็คือโกหกโกหกทุกอย่างเลย แล้วก็มาจับได้ตอนหลังว่าที่ผ่านมาคือโกหกหลายเรื่องมากมากแบบมากๆอะนะ เราก็ จะเลิกเลยเราก็เป็นฝ่ายเสียใจนึกออกปะก็เลยเออปล่อยมันไปอย่างนั้นอะก็คบกันไปอย่างนั้นแต่สุดท้ายอะเรารู้อยู่แก่ใจว่ามันจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะว่าคือทุกอย่างมันพังไปหมดแล้วอะความรู้สึกอะไรมันพังไปหมดแล้วจากที่เคยไว้ใจก็ไม่ไว้ใจจากเขาทำดีให้เราเราก็อุ๊ยแฟนเราน่ารักจังเลยทำดีกับเราแบบน่ารักกับเรามากเลยอะไรเงี้ยตอนนี้ทำดีให้เราก็คิดว่า มันทำดีกลบเกลื่อนที่มันทำผิดหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแบบคิดไปอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็ระแวงหมดเลยว่าแบบระหว่างที่เราไม่อยู่เขาจะทำอะไรแล้วที่เขา และที่สิ่งที่เรารู้มีอะไรโกหกอีกบ้างเพราะว่าเรื่องราวมันโกหกเยอะเกินนะมันโกหกแบบทุกกระเบียดนิ้วโกหกโกหกเป็นส่วนใหญ่อะความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอะไรเงี้ย แล้วก็ยังนั่นแหละคบกันตลอดมาก็หลังจากนั้นก็กระท่อนกระแท่นกันมาสุดท้ายก็เลิกกัน เพราะว่ามันไปกันไม่รอดจริงคือมันจะไปกันต่อยังไงในเมื่ออีกคนนึงก็ประสาทแดกระแวงว่าอ้าวมึงโกหกโกหกอะไรกูบ้างแล้วเราก็อยู่ไกลกันใช่ปะเขาอยู่ไทยเราอยู่นี่อะไรเงี้ย เคยคิดจะกลับไปอยู่กับนางเหมือนกันแบบ คือนางก็แบบดีอ่ะเป็นคนดีคนหนึ่งรูปร่างหน้าตาเหมือนที่เราชอบการงานอะไรมั่นคงอะไรเงี้ยก็เราก็เป็นคนนิสัยน่ารัก แต่ มันมีเรื่องเนี้ยมันมีตำหนิอ่ะมันมีตำหนิไปแล้วว่าแบบเขาแต่เขาเคยโกหกนะ มันมันเป็นคนดีแต่มันไม่ได้ดีไปหมดเลยก่อนหน้านั้นอ่ะเขาเรารู้สึกอุ้ยคนนี้ดีไปหมดเลยนี่แหละที่จะเป็นคู่ชีวิตของฉันอะไรเงี้ย แล้วก็ นั่นแหละสุดท้ายก็ต้องเลิกกันเพราะมันไปกันไม่รอดมันมีแผลในใจคนที่ไม่เคยโดนก็อาจจะไม่เข้าใจว่าอีคำว่าแผลในใจมันคืออะไรมันคือ มันคือไม่มีวันเหมือนเดิมอะเรื่องนี้ใครมันจะไปลืมได้เนอะปะมันอาจจะไม่ได้เอามาขุดมาทะเลาะกันตลอดแต่ว่าถามว่ามันลืมเลยไหมมันก็ไม่ลืมหรอกแล้วมันก็จะระแวงกันตลอดไปแล้วก็อยู่กันแบบนั้นอะแบบระแวงระแวงสุดท้ายมันก็ไปกันไม่รอดก็ได้เลิกกันนะจริงๆเรื่องนี้เคยมีมันมีรายละเอียดเยอะเราเคยเล่าเล่าละเอียดไปด้วยตั้งแต่ตอนที่เลิกกันใหม่ๆอะแต่เราไม่ได้โพสต์เพราะอะไรรู้ปะมันมีจังหวะแบบเสียงเครือน้ำตาคลอเราไม่อยากให้ เราไม่อยากให้ภาพเราออกไปเป็นคนเศร้าเลยอยากเป็นคนแซ่บเนอะออกปะเราเรื่องดราม่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้อยากจะเอามาเล่าแบบ แบบเป็นคนเศร้ามานั่งร้องไห้เพื่อผู้ชายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่วันนี้คือเราไม่ร้องไห้แล้วไงแต่อีวันที่เลิกกันใหม่ๆอ่ะยังเศร้าอยู่แล้วรายละเอียดมันเยอะเวลานึกถึงก็แบบน้ำตาคลออะไรเงี้ยเรื่องเรื่องเรื่องต่างๆที่ผ่านมามันก็น่าเสียดายใช่ปะก็นั่นแหละ ก็เป็นกำลังใจให้ผู้หญิงทุกคนนะคะถ้าเกิดมีทางเลือกออกมาได้ก็ออกมาเถอะถึงเราจะออกมาเนี่ยเราลำบากนะเพราะว่าตอนถ้าคบกับแฟนตอนนี้แต่งงานกันไปเราจะไปอยู่บ้านเป็นแม่บ้านไม่ต้องทำงานเนอะปะซึ่งเป็นอาชีพในฝันเราอาชีพในฝันเราคือเป็นแม่บ้านทำกับข้าวอาจจะทำอะไรนู่นนี่ขายเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย หรือรับเฝ้าไข้หรือไปทำงานโรงงานหรืออะไรเงี้ยก็คือทำงานเท่าที่อยากทำแล้วก็ไปอยู่กับแฟนซึ่งแฟนเก่าก็คือให้ข้อเสนอนี้ มันเป็นข้อเสนอในฝันของเราเลยนะแต่เราไม่เลือกเพราะ มันมีแผลในใจเราไม่สามารถไปอยู่กับเขาได้โดยที่แบบ เหมือนทำเหมือนไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นอะไปอยู่กับเขาก็ไม่มีความสุขต่างคนต่างไม่มีความสุขเราก็ไม่มีความสุขเขาก็ไม่ไม่มีความสุขก็เลยเลิกกันดีกว่านะนั่นแหละ เป็นทางที่ดีสำหรับเราสองคนเราคิดว่าก็มาอยู่กับไมกี้เนี่ยต้องทำงานต่อไปแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะไปทำงานนะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแล้วก็บอกผู้ชายว่าอย่าโกหกโกหกก็ให้มันเนียนหน่อยโอ้โห ทำให้กูจับได้ถ้ามันกูโกหกนะมึงจับไม่ได้หรอก นั่นแหละไปทำงานแล้วบ๊ายบาย